สวัสดีครับ ผม nusai2 ครับ ความเดิมจากคราวที่แล้ว ผมได้สู้กับ บอสชื่อวาโล The First Night ก็ชนะไปครับ แล้วก็จบคลิป อ่ะ ลุยกันต่อครับ ก็ ตอนผ่านบอส แล้วก็มีทางไปต่อนะครับ ได้ดาบมาด้วยที่ใช้อยู่ดาบใหญ่ ปกติใช้ดาบธรรมดา พอดาบใหญ่แล้วมันอืดอืดนะ <laughs> มันช้าน่ะ เออ แล้วก็ ไอ้ ไอ้ที่เอาไว้ฮิลเนี่ยมันมันเจ๊งไปแล้วอ่ะ อืม ไม่รู้ซ่อมได้หรือเปล่านะ ใส่อย่างอื่นแทนแล้วกัน <laughs> ใช้มากๆแล้วพังเว้ย <laughs> เพิ่งจะรู้ รู้อย่างนี้ไม่น่าฮิลเล่นเลย ลุยแหลกไม่หลบไม่อะไรเลย ลุยอย่างเดียว ฮิลเป็นว่าเล่น อุ๊ย เอายังไปไม่ได้ไง มาได้แค่นี้นะครับ ตรงนี้ติดด่านดำน้ำ เอาตรงนี้ไม่เคยมาเหรอ ก็มาได้อีกนิดเดียวนะ โอ้แมปใหม่แมปน้ำแข็ง อะไรกัน ต่อจาก ทะเลทรายเป็นน้ำแข็งเหรอ เออ ตรงนี้มีทางไปต่อฮะ ไม่ ตอนแรกไม่เห็น อยู่ใกล้กันได้ไง <laughs> น้ำแข็งแล้วมา ไอ้ ไอ้ทะเลทรายแล้วก็มาเจอน้ำแข็ง มีแมปใหม่มาให้เที่ยวอีกแล้ว จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วนะ คือ อุ๊ย บอส โอ้ย ทำไม เราฟันแรงจังอะ <laughs> อย่างนี้ก็เสร็จเราเด้ โอ้โห ขอฮิวแป๊บเด้ โอ้ย เกือบตาย อู้ อู้เอ๊ะอะไรเอ่ย เอ๊ะตรงนี้ไปไม่ได้นี่นา ขึ้นก็ไม่ได้ โอ้โห มีแค่เนี้ย <laughs> เมื่อกี้นึกว่าจะไปได้หลายทาง หมดทางซะแล้ว หาทางใหม่แล้วครับท่านผู้ชม มาได้แค่นี้เอง อ้าว เจออะไรวะเนี่ย เจออะไรเปิดได้ด้วยเหรอ มาแบบมั่วนะครับ แต่อันนี้มั้ง รูมว่าฟรีทั่วได้มันจากไหนไม่รู้ เย่มีให้ลุยต่อแล้ว หาทางมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไม่รู้จะไปไหนดี โอ้เร็วเพิ่ม เอ๊ะตัวนี้คุ้นๆนะ ท่านี่ใช่เลย อีวาโล เกมแบบท่าลูกพี่มา ขอฮิวก่อน อยู่ได้น้อยจังวะ อยู่ฝั่งนี้จ้าโอ้ยหัดกลับมาแทง ตายแล้ว ขออนุญาตกินยา ตัวทาได้ยัง หมดยังเออ หมดหน่อยจะตายแล้วหมดยาไปตั้งหลายขวด ดื่มอย่างเดียวเลย โอ้โหจุดเซฟใหญ่ แบบนี้เยอะมันน่าจะ มันน่าจะใกล้แล้วน่าทำลายไอ้ เส้นสีไอ้เส้น กั้นเนี่ย บอสแล้ว อืม โอ้โหอะไรเอ่ย โอ้หมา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  อุ้ยโดนเคียวโดนเคียว ปุ๊บโอ้ย ไม่พ้นเหรอ โอ้โห ดูท่าทีครับดูสถานการณ์ มาแล้วก็ฟันฟันหลบหนีก่อนโอ้โหต้อง เล่นจังหวะครับ เฮ้ยดูดดูดอือหืออือ โอ้ย โอ้โหมัน ดูดอีกแล้วดูดอีกแล้ว โอ้ย อืม โอ้ย โอ้ย ยาเล็กหมดแล้ว อืมเฮ้ยไอ้ท่านี้โดดยังไงวะเตอก้มเหรอมัน โอ้ย อันนี้ต้องกระโดดอันนี้ต้องก้ม ยังไงกับชีวิตดี โอ้โหโดนสับหัว โอ้โห คนสุดท้ายละ ตายซะ คนสุดท้ายพอดีเล่นซะหมดคลังเลย <laughs> อุ้ย อ่าแดด แดด เออ ต้องลองใช้ดูนะครับ อาร์ ที โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่โดนแล้วดิ โอ้ผ่านอันนี้ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวผ่านศัตรูได้ด้วยหรือเปล่าก็นะเดี๋ยวต้องลองใช้ดูอย่างนี้ก็ไม่ค่อยนี้ก็หลบแดดได้สบายละ โอ้อย่างนี้ไปได้ไกลเลย ไหนลองเต้ โอ้ยแดดส่งลำแสงไม่ได้ อ่า ชึบไม่โดนมอนแล้วครับ คึบโอ้โหเล่นง่ายเลยอย่างนี้ นี้ง่ายเลยครับ แจ๋วไปเลย เราก็นึกว่าจะต้องทำลายไอ้ไอ้ไอ้เส้นเส้นลมนี่นะ เป็นเป็นวิธีการแดชทะลุนี่เอง ชา ชา โอ้ยตัวนี้ไม่เล่นครับตัวนี้ไม่เล่นครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เอาละครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาทาง เดินทางกันใหม่ ยังไปได้อีกหลายทางเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ